อยู่กลางเลย
ดีครับ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ
มนต์รัก ฮักอีหลี
อีหลี
นะ
เขาเรียกชื่อเต็มๆว่าอะไร
จำไม่ได้
ส้มตำ
ตำระเบิดเลยสักอย่าง
ผมก็จำไม่ได้
ไปนะ
มนต์หัก
อ่ะ
มนต์รัก
ทักทายกันทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดียามดึกค่ะ
มนต์ รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณที่อยู่รอฮะทุกคน
สวัสดียามดึกครับ
ทุกคนมาในโปรเจกต์เรื่องอะไรนะ
โปรเจกต์
โม โมอ้าว
หนึ่งสองสาม
สองสามมน
มนต์รัก
มนต์รัก
รัก
หัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลี
มนรักมนรัก
ฮัก
หัก
ฮักอีหลีครับผม
อีหลี ครับ
มา ภาษาเหนือแน่เลย
ใส่
เป็นคนขอนแก่นอีสานครับผม
เอาเหรอ เรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแบบฮาแน่นอน
โอ้มันยิ่งกว่าฮาอีกครับใช่แล้วก็เราจะฮาไปพร้อมกับปู่เคลือบทองไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงกันทั้งหมดเลยครับ
ปู่เครื่องทอง
ใช่
อ๋อทุกคนเป็นนักร้องมีซิงเกิล
ใช่ ตื่นเต้นเลย
ถูกต้องค่ะ
สองคนนี้สองคนนี้ฮะ
เฮียก็เป็น
พี่ซีก็ออกนี่ก็มีเพลง
อ๋อผมก็จะแรปแห้งๆใช่เพราะว่าเรื่องนี้มีความพิเศษเป็น
อ๋อ ฮะ
musical ด้วยครับผมใช่แล้วทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงมันก็จะมีฉากแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมีแดนเซอร์ครับผมก็มีนักแสดงมากมายเลยเนาะ
หน้ามาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ค่ะใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ซีนุนิวก็ happy ดีค่ะผ่อนคลายไม่เครียดมาก
คิดว่าโปรเจกต์นี้หนูจะน่าจะได้ปล่อยของอะไรเยอะมาก
คิดว่าใช่ค่ะก็จะพยายามเล่นเป็นตัวเองมากๆเลย
เขาเล่นเป็นตัวเอง แต่เราต้องใส่เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปอีก100 หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นยังไง character เรื่องนี้ของสำหรับหนู
ก็เป็นเปรี้ยวๆหน่อยค่ะใช
อืม่
ก็เราก็จะเป็นสาย support น้อยคุณน้อยใช่
อืม
เราเป็นเพื่อนสนิทน้อยใช่
น้องนายเป็น
นี่เลย
นุนิว
ใช่ครับชื่อน้อยครับมีแฝดพี่ชื่อนิด แต่อยากอินเตอร์เลยชื่อนิชครับ
เออ
ใช่
พลิกพลิกมากๆเลยเพราะว่า แบบ ตอนนี้คือถ่ายข้ามฟ้าอยู่เป็นเจ้าชายครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจากเจ้าชายสู่
เออ
คนขายส้มตำ
โอ้
ใช่
ไม่ต่างเลย
ต่าง character ต่างมากเลยครับก็ไหนจะเรื่องพูดอีสานด้วยแล้วก็ไหนจะเล่นเป็น
เออ
musical อีก
เออ
ไหนจะเล่นเป็นฝาแฝดอีกไหนจะต้องร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
เออ
คือยาก
ไม่เยอะเลย
นี่ไงหนูก็ได้คุยกับตัวเองสมใจแล้วเนี่ย
<laughs> ชอบคุย
เล่นสอง character คุยกับตัวเองสมใจ
ชอบคุยกับตัวเอง
เออ เอาพี่ซีล่ะพี่ซี
ครับ ผมเป็นคนกรุงครับผมที่โดนพ่อในประเทศเนื่องจากแบบว่าทำผิดพลาดหลายครั้งเลยเหลือที่ดินสุดท้ายมาแบบก็มาเปิดขายส้มตำแข่งเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับผม ใช่ครับ
ก็คือจะมาแข่งขันกัน
ซึ่งผมบอกกับพี่ออฟแล้วว่าไม่อยากเป็นคนรวยผมพอผมอยากเป็นแบบ คนแบบไม่ใช่คนรวยอ่ะเราได้บทคนรวยมาตลอดเลย
อยากเป็นชาวบ้านธรรมดาบ้าง
หน้าพี่รวยไหม
อุ้ย
รวยมาก
ไม่รู้
อ่า รวยแต่จนแล้วฮะนี่รวยกว่าแล้ว
เออ
ใช่
เออความยากมันคือความแบบว่า musical เนาะแต่ละคน คิดในหัวไว้ไหมว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบแค่ในแบบว่า pilot มันก็คือแบบว่า ได้วิ่งแล้วเนาะ
อืมอ่ะให้น่าตอบก่อน
อืม
คือ คิดว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกัน เราไม่ค่อยเห็นแนวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ปกติก็จะแบบวัยเด็กจะได้ดูหนังเอ้ยดูซีรีส์แนวนี้ค่ะ แต่พอโตมาได้มีแนวนี้แล้วก็มีแบบ musical feel gen ใหม่ มันก็เลยทำให้คิดว่าทำให้วัยรุ่นหลายๆคนสนใจมากขึ้นค่ะ
ต้องมีการเอาเพลง4EVE
อืม
มาด้วยไหมครับ
เออไม่แน่ใจค่ะ
เปลี่ยนเป็นอีสานเนี่ยเหรอ
ใช่
เป็นแนวอีสานนิดนึง
เออเออเออ
ต้องมี dance คู่กันแหละคู่เนี้ย
อุ้ย
เอ้ยไม่แน่
แดนหน้าร้านส้มตำ
แดน
เป็นแฟนคาดหวังแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า musical เจอหน้าเจอนุนิวเจอพี่ซียังไงมันต้องมีแบบว่าความสะโพกเราก็สะโพกดูมันดีนี่ก็
อ๋อ
สะโพกแห่ง4EVE
เรา
นะจ๊ะ
เราจะสะโพกในเรื่องนี้ได้หรอครับ ไม่ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะ
ไม่แน่หนูขอได้ส้มตำมันแบบว่าใช้เอวได้อยู่เวลาตำอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะไหน
เออใส่เอวเออ
ก็ตามไป
หรอ
ตามไป
เออ
อะไรนะ ฮะ ไม่ฮะอันนี้เสาหักครับผม <laughs> แต่จริงก็สนุกมากฮะเพราะว่าจริงๆเคยร่วมงานกับโอซังพุ่มกับในเรื่องนี้คือมันมีอยู่สองอย่างสมมติว่าถ้าทำไม่ถึงแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจโอซังเรื่องแบบดนตรีด้วยมันไม่ได้เป็น music ธรรมดามันต้องแบบเนื้อหาด้วยหรือว่าดนตรีหรือจังหวะอะไรอะมันต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มากเพิ่งดูแบบครั้งแรกเหมือนกันนั่งทำรู้สึกว่ามันตัดดีมากครับดีมาก
ไม่เซอร์ไพรส์ตัวเอง
ใช่เซอร์ไพรส์หนู
เอา
เพราะให้หนูหลายซีนแล้วขำเห็นแบบเสียงใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนื้อเสียงใหม่ๆ react ใหม่ๆฮาน่าท่าแบบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นฮาน่าแสดงก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม น่ารัก
มีกิมมิกอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยกับพี่เปาวลีคนหนึ่งคุณแม่อีกเนี่ยอืม
มีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมจอยด้วย
ใช่ครับทั้งพี่เปา
ใช่ไหม
พี่ฝนธนสุนทรแล้วก็พี่อาภาพรด้วยครับโอ้โหแต่ละคนคือแบบว่า
แม่แม่เนาะ
แม่แม่ทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ได้แม่เพิ่มหลายคนเลยครับ อย่างในเรื่องก็เป็นแม่เป็นพี่ฝนอย่างเงี้ยครับอย่างตอนถ่ายอ่ะก็คือ
อืม
เหมือนแม่จริงๆเลยครับน่ารักแล้วพี่ฝนน่ะพูดภาษาอีสานได้ครับผมก็ถามพี่ฝนด้วยว่าอันนี้พูดยังไงอ่ะแม่ให้แม่พูดให้ฟังครับเพราะว่ามันยาก
ก็ต้องไป take course อีกใช่ไหมน้องนิว
ใช่ครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายจริงจังอ่ะต้องคลุกคลีกับภาษาอีสานเยอะมากๆเลย เพราะว่าไม่อยากพูดแล้วแบบว่าสำเนียงฟังแล้วแปลก
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ <laughs> ได้แค่เท่าที่เห็นเลยครับ
เออ
ฝึกมาเพื่อถ่าย pilot เลย ซะหน่อยเหรอ
อ่ะคนกลางเท
นี่นะให้ฮาน่าฮาน่าสอนให้ฮาน่าสอน
คนกลางเท
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เช็คไวยากรณ์
เกรมากเลิศมากภาษาอีสาน
โอ้โหหนูก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาเหมือนในบทเลยก็ได้
เออ
มีอะไร กินที่ยังดีครับมือนี
เอ่อ
อะไรนะที่บอกว่าตำเองเลยไปสับปะรดอะไรสักอย่างคน
เอา คือภาสั่งจากเทือ
เออ
แล้วก็อามีนะมาตามเองโลดมาตามเองโลด
เอ
เออ
อ
อะไรสักอย่าง
อ่ะแต่ละคน ฝาก โปรเจกต์นี้เริ่มที่ใครก่อน ได้ก่อน
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนถ่ายก็บรรยากาศ happy มากๆ เชื่อว่าผลงานที่ออกไปทุกคนจะชอบก็ฝากทุกคนติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไม่ร้อนเหรอ
ว้าว ได้อยู
<laughs> บรรยากาศดี่แต่ก็สู้ครับผมใช่
อ่ะพี่ ซีก่อน
ครับผมก็ฝากด้วยก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนไม่คาดไม่ฝันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายอะไรในความเป็นไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าอาหารเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมมองในเรื่องนี้มากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ใครหลายคนน่าจะชอบครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเพลงทั้งแบบ romantic comedy นะครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามากครับผม
ปิดท้ายที่
ครับก็ฝากเรื่องมนต์รักฮักอีหลีด้วยละกันครับก็ เร็วๆนี้ซึ่งอีกนานแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอครับ รอ
เรื่องนี้ซึ่งอีกนาน
อีกนะ
<laughs> อีกสักพักหนึ่งแหละครับใช่ก็เรื่องนี้ก็คือเปิดมิติใหม่ของพวกเรามากๆเลยรวมถึงแฮนนาด้วยทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแฮนนาเล่นแบบนี้ซึ่งพออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆก็อยากให้ทุกคน รอติดตามแล้วก็รอ ขำ รอแบบว่าหูเคลือบทองได้เลยครับเป็น musical เลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับครับ อ่า